นี่เลยจ้ามาถึงก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ จัดขาหมูพี่โจ้ จานเริ่มเทิ่ม ขอเรียกพลังก่อน พร้อมกับน้ำซุปนะ นี่นะฮะ พี่โจ้ใบเฟิร์นฮะ ขาหมูจัดมาเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ร้านใบเฟิร์นนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวกินก่อนนะครับ ขาหมูเปื่อย นุ่ม ตุ๋นกำลังดี ไม่เหม็นเครื่องยาจีนจนเกินไป กินแล้วแทบละลายในปาก ทานคู่กับพริกสดและกระเทียม น้ำจิ้มรสแซ่บ อร่อยอย่าบอกใคร ร้านที่สองเป็นปาท่องโก๋ร้านทิพวรรณ รังสรรค์ฝีมือโดยคุณทิพวรรณ คุณยายทิพวรรณของเราเองทุกเช้า จุดเด่นอยู่ที่แป้งกรอบนอกนุ่มในด้านในไม่กลวง รสชาติดีแม้ไม่ต้องจิ้มกับอะไร สั่งปุ๊บทอดปั๊บไม่มีทอดค้างไว้นะ อร่อยคือแบบหาในกรุงเทพกินแทบไม่เหมือนกัน ผมเนี่ยกินทุกเช้าเลย ค่อยมาลดน้ำหนักทีหลัง สินค้ามีจำนวนจำกัดรีบตื่นมาทานกันนะ อย่ามัวแต่นอนอยู่ในเต็นท์ ช้าอดหมดด้วย ทานคู่กับนมข้นหวานก็อร่อยไปอีกแบบ หรือจะทานเปล่าๆก็อร่อยไม่แพ้กัน แต่เน้นว่าทานคู่กับเครื่องดื่มร้อนๆ เช่นชาหรือกาแฟ อร่อยฟินสุดๆ สู้กับอากาศหนาวได้ดีเยี่ยมสุดๆไปเลย คุณยายขาย ห้าตัว ยี่สิบบาทพร้อมนมสดนะ ส้มตำไก่ทอดตำป่า ร้านต่อมามาถึงผาหล่มสักอดไม่ได้เลยกับสองร้านนี้ ตำป่ารสเด็ดกับไก่ทอดกรอบๆได้ยินเสียงกรอบแล้วอดใจไม่ไหว ทานคู่กับข้าวผัด ข้าวผัดแหนมหรือข้าวผัดกุนเชียงโคตรอร่อยเลยบอกเขาใส่พริกเผ็ดๆด้วยนะ รับรองแซ่บ เมนูอร่อยๆเหล่านี้เป็นของร้านโอปอหรือเย็นตาโฟโอปอที่เลื่องลือโด่งดังในปัตตภีผาหล่มสัก เรียกได้ว่ามาแล้วไม่ได้ทานนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะ และมีเมนูใหม่ผัด ผัดไทยแสนอร่อยแต่ผมยังไม่ได้สั่งนะอิ่มซะก่อน ทานคาวไม่ทานหวานสันดานไพร่เราก็ไม่เคยทำนะ เพราะว่าเราทานคาวเสร็จแล้วเราเราก็มาจัดของหวานร้านกาแฟชมพู่มะเหมี่ยวโดยพี่นก สำหรับเมนูที่สั่งวันนี้ก็คือเอสเปรสโซ่เย็น และชามะนาวเย็น ทานคู่กับบราวนี่แสนอร่อย รับรองคู่กันสุดๆ อร่อยสุดแทบขาดใจดิ้น แต่บราวนี่นี่ต้องสั่งล่วงหน้าในเพจพี่นกนะ เดินดุ่มๆมารับรองไม่มีกินแน่ ของก็ขายดี ร้านนี้ชิ้นเดียวไม่เคยพอ ไม่ใช่อร่อยนะ ให้ชิ้นน้อย เอ้ยขออภัยล้อเล่น สำหรับนี้ก็คือเอสเปรสโซ่ร้อนกับบราวนี่ อร่อยฟินๆ ช่วงบ่ายอากาศเย็นๆ รับรอง อย่าบอกใครเลยนะครับ
แตงโม ผาเหยียบเมฆมาหนึ่งชิ้น
ถัดมาอีกผาผาเหยียบเมฆก็ต้องกินแตงโมอร่อยๆ
อืม อร่อยมาก
หอมและหวานชื่นใจเย็นโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็น
ชิ้นละยี่สิบบาทไม่มีเม็ดด้วย อืม อร่อย ชื่นใจ อืม ดูวิว แตงโมหลักสิบ วิวหลักล้าน
แตงโมชิ้นละยี่สิบบาทนะ และที่ร้านแตงโมมีพ่อค้าน่ารักชื่อน้องเมฆ ทั้งพูดเก่ง เต้นเก่ง ขายของก็เก่งเป็นที่หนึ่งเลย หากมาผาเหยียบเมฆแล้วอย่าลืมถามหาน้องเมฆด้วยนะ รับรองจะถูกน้องชวนคุยไม่ได้หยุดเลย แถมถ้าอารมณ์ดีๆน้องก็จะออกสเต็ปให้เราดูด้วย